สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะก็อยู่เกม SuchArt นั่นเองนะครับผมนะเป็นเกมวาดรูปนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ก็เข้าคอนเซปต์เดิมนะครับผมนะผมจะวาดตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับผมนะซึ่ง เขาเรียกนะคนดูถามว่าเอ้ยผมถามเคยคลิปที่แล้วนะที่ผมวาดเอ่อมิคาสะไปคนดูถามผมถามคนดูดิว่าอยากให้ผมวาดตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะแต่สรุปก็คือคนดูแม่งไอ้ผมวาดตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ผมไม่ชอบทั้งนั้นเลยนะครับผมนะซึ่งสรุปวันนี้คือผมก็จะวาดตัวที่ผมชอบนะคนดูบอกเอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงจะถามกูทำไมวะ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมนะก็ประมาณนี้คือผมก็เลยถ้าเข้าใจอารมณ์ผมด้วยนะคือถ้าผมวาดตัวละครที่ผมแบบไม่อยากวาดมันก็จะออกมาแบบวาดแบบส่งๆอ่ะเข้าใจว่าวาดแบบส่งๆอ่ะให้มันเสร็จแค่นี้นะแต่ว่าถ้าผมวาดตัวละครที่ผมชอบๆนะคือผมจะ พยายามแล้วแล้วก็แบบ ตั้งใจอ่ะนะครับผมนะเออประมาณนั้นนะครับผมนะซึ่งตัวละครที่ผมจะวาดนะนั่นก็คือมาจากเรื่อง bleach เทพมรณะนั่นเองนะครับผมนะเรื่องนี้นะครับผมนะปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้าเขาจะออกภาคใหม่นะครับผมนะเป็นภาคอ่าสงครามเลือดพันปีนะครับผมนะซึ่ง ครบรอบยี่สิบปีอ่ะเออนะครับใครรู้จักบ้างนะครับผมนะผมบอกเลยเรื่องนี้มันมาก The best อันดับหนึ่งของผมเลยนะครับไม่ได้อวยนะอันนี้เรื่องจริงแต่ว่าในภาคหรือว่าในอนิเมะเนี่ยเขาเลยนะที่เขาเอามาทำเนี่ยคือเนื้อเรื่องเสริมมันมันมันเยอะเกินอ่ะเข้าใจปะคือแบบว่ามันถือว่า เนื้อเรื่องหลักมันกำลังเดินอยู่อีกตอนนึงตัดเป็นเนื้อเรื่องเสริมเลยไอ้เหี้ยเอ้างงเลยเหี้ยอะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเออก็ ก็เขาเรียกข้ามไปได้นะเนื้อเรื่องเสริมมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักกันนะใครที่อยากจะดูเนื้อเรื่องหลักก็ข้ามๆไปก็ได้นะครับผมนะเอออะไรของกูเนี่ยโอเคนะครับผมนะก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นช่องคุยเรื่องอนิเมะแทนนะครับผมนะโอเควันนี้ผมก็จะมาวาด อ่าซาราคิเคปาจินั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะเอาจริงๆคือเรื่องนี้นะคือผมชอบตัวละครหลายตัวมากนะถ้าผมจะมาวาดคือผมสามารถที่จะทำได้หลาย part เลย สามถึงสี่ part ได้เลยนะครับผมนะฮะเออ ถ้าผมจะเอามาวาดนะวาดแล้วอัดคลิปผมจะไล่เรียงอันดับหนึ่งที่ผมชอบนะซาราคิเคปาจิและกิมจอนะครับผมนะแล้วก็ อ่า ใครนะ นางเอกอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เบลิฮิเมะนะไม่เอาฮะมันนั้นคือผมไม่นับ <laughs> จริงๆมันคือนางเอกอะแต่ผมไม่นับไอ้เหี้ยเอ้ยผมนับเป็นใครนะ เอาแล้วไงไอ้เหี้ยกูชอบแต่กูจำชื่อไม่ได้อะไรวะผมสั้นๆที่ ลูเคียเออคุจิกิลูเคียเออนะครับผมนะ แล้วก็โยรุอิจินะครับผมนะที่มันเป็นแมวแมวดำอ่ะเออแล้วก็ตัวไอ้นั่นอีก ที่เป็นไวเซอร์อะที่เป็นตัวผู้หญิงอ่ะเออใครวะ ไอตัวเล็กๆอ่ะที่มันชอบเอารองเท้าฟาดอ่ะไอช่างมันกันแล้วกันนะครับผมนะก่อนที่มันจะยาวกว่านี้นะครับผมเรามาเข้าเรื่องกันเลยก่อนเรามาวาดรูปนะฮะซึ่งรูปที่ผมจะวาดนะก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ซาราคิเคียวจิในภาค สงครามเลือดพันปีนะครับผมนะซึ่งบังไคโหดมากตัวนี้นะครับผมนะไอ้เฮียยังไม่จบอีกยังจะแวะอีกโอเคนะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะผมจะวาดนะครับผม โอเคฮะ อันดับแรก เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผมนะฮะ ซึ่งผมจากประสบการณ์คลิปที่แล้วคือผมใช้สีดำเยอะมากนะครับผมนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น ใช้ถังนี้ก็แล้วลดน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งแล้วก็ อุ๊ย โอเค แล้วก็เอาสีดำนะครับผมนะฮะ โอเค ผมจะเอาสีดำเพราะว่าผมใช้สีดำเยอะมากนะ โอเคใส่เต็มเลย โอเค โอ้โอ้กระตุก โอเค ค่อยๆวาง โอ้หกตรงนั้นเลย จากประสบการณ์คลิปที่แล้ว มีกล้องนะครับผมนะ โอ้โห มันถ่ายได้นี่หว่า โอ้ ผมเอาไปวางไว้ไหนดีเผื่อได้ถ่ายรูปตัวเองฮะ โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นแบบแปลนเฉยๆฮะ ไร้สาระครับผม อะไรนี่ แปะเพดานได้ ผมสำรวจมันมีอะไรใช้งานได้บ้าง โอเค ไม่มีครับผมนะ จากประสบการณ์คลิปที่แล้วนะครับผมนะฮะ คือภาพมันสูงเกินนะครับผม ผมต้องแบบเอาโต๊ะมาเพื่อที่จะยืนนะครับผมนะ โอเค มา เริ่มวาดนะครับผมนะ ทรงนี้ผมจะต้อง ทำโครงร่างก่อนนะครับผมนะ นี่ไงแปรงทุบสีดำเลย มากระโดดเหยียบโต๊ะ อึ โอเคฮะ อันนี้ผมจะทำโครงก่อนนะครับผมนะ อันนี้ก็คือโครงขอบ ผมนั่นเองนะครับผมนะ โอเค แปะๆไปเลย โอเคครับผม นี่ก็คือผมนะครับผมนะ ผม โอเค แล้ว คือผมเปิดเพลง ผมคือผมอาจจะเปิดเพลงแบบชิลๆหน่อยนะ เวลาผมวาดเพลงผมชอบเปิดเพลงชิลๆนะครับผมนะ ไม่งั้นแบบ อารมณ์ศิลปินมันจะไม่ออกอะเข้าใจปะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารูปแรก กับรูปที่สองนะครับผมนะ ฝีมือผมจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับโอ้หรือว่าแค่ไหนอย่างงี้ดีกว่าถึงไหนเดียวแล้ววะ คลิปที่แล้วผมวาดเป็นมิคาสะนะครับผมรอบนี้เป็นเค็มปาจินั่นเองนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ผมชอบว่าวาดสลับกันแล้วชายหญิงชายหญิงบ้างนะเดี๋ยววาดแต่ผู้หญิงล้วนคนจะ เบื่อเอานะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นผมนะครับผมนะขอบผมเขาเรียกว่าอะไรนะ เออช่างมันก็แล้วกันนะไม่อธิบายก็แล้ว เดี๋ยวกลัวทุกคนจะเข้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมว่าผมวาดอะไรอยู่ โอเค โครงหน้าได้แล้วนะครับผมนะฮะ ดูแปลกๆว่ะตรงนี้ ลบก่อนผมเพิ่งรู้นะว่ามันสามารถลบได้นะครับผมนะมันต้องเก็บฟองน้ำ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โครงหน้านะครับผมประมาณนี้ โอ้ เขาโครงเริ่มมาเป็นไง โอ้ วาดรูปครั้งที่สอง โอเค ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะตี โอ้โห เดี๋ยวผมจะตีกรอบก่อนแล้วแล้วค่อยตีครึ่งหน้านะครับผม เพราะว่ายังไงก็ต้องได้วาดอยู่แล้ว เออ มา ผมเสริมแป๊บนึง เสริมลายผม โอเค ต้องดูดีๆฮะ เดี๋ยวพลาดขึ้นมา โอเคฮะ ลากลง โอเค เพราะเดี๋ยวผมจะวาดตาวาดอะไรได้ง่ายนะ สังเกตจากคลิปที่แล้วคือผมวาดมิคาสะคือผมไม่ได้ตีตารางครึ่งหน้านะ ดวงตาของมิคาสะก็เลยแบบมันดูแบบไม่ตรงกันไม่เสมอกันนะครับผมนะ อันนี้ก็คือผมก็ ประสบการณ์มาแล้วนะครับผมนะ จากคลิปที่แล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นอะไรที่พี่ที่ปิดตานะครับผมนะ เฮ้ย ผมสั้นไปเสริมอีกหน่อยก็แล้วกัน โอเค ตาอีกข้าง รอบนี้วาดง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า อีกตาหนึ่งเขาแบบปิดตาไว้ เราไม่จำเป็นต้องแบบวาดสองตาพร้อมกันนะฮะ คือถ้าวาดสองตา ตาอีกตามันจะไม่เหมือนกันนะเลย อันนี้คือปัญหาระดับชาติของผมเลยนะ โอเค เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคฮะ เฮ้ย มันดูแปลกๆว่ะ เหมือนตามันบวมไงไม่รู้ เหมือนโดนต่อยมาเหรอวะ ช่าง ช่างมันก็แล้วกันฮะ โอเค เรามาทำให้หน้ามันตอบลงดีกว่า ด้วยการ วาดเงานะครับผมนะฮะ อันนี้คือผมพยายามวาดที่จะเกาะแบบมากที่สุดเลยนะครับผมนะ เกาะแบบนะ เพราะว่า ผมชอบมากตัวละครนี้ เอาจริงคือถ้าวาดเป็นสไตล์ตัวเองมันก็คงไม่ได้อะ เออ ผมไม่ ผมไม่ถึงขั้นกับวาดเป็นลายเส้นตัวเองได้เลยฮะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอเค ประมาณนี้ ผมว่าผมไม่ชอบตาไว้แค่ตามันเหมือนโดนต่อยมา ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวลบวาดใหม่ดีกว่าฮะทุกคน โอเค แล้วก็ ขึ้นไปเลยให้มาดูแบบหักมุมเหลี่ยมๆไม่ต้องบวมขนาดนั้นก็ได้ เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง ลบทำไมฮะ เออ ขึ้นประมาณนี้แหละ ให้มันดูแบบเคร่งขรึม โอเค เดี๋ยวผมจะวาดสองฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าผมวาดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปมันจะเบี้ยวนะครับผมนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ โอเค แล้วก็ตา เอ้ย ได้เลยเนี่ย อันนี้ โอ้ เป็นไง ค่อยๆวาดนะตรงนี้ เป็นการเขาเรียกแผลเป็นนะฮะ โอเค แผลเป็นโดนฟันหน้า หน้าแหก ตรงนี้จะมีร่อง โอเค แป๊บนึงผมวาดรายละเอียดก่อนนะ โอเค อุ้ย เริ่มมา เฮียอย่างเอาเลย แล้วตรงนี้ต้องโค้งนิดนึง โอเค เพื่อเล่นแบบลูกเล่นนะฮะ แล้วก็มามุมนี้ โอ้วาดรูปมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าดูแบบอะ ถ้าวาดเองนี่น่าจะยากอยู่ฮะ โอเค แล้วก็ปากตรงนี้แล้วก็ รอยฟันมาถึงข้างล่าง โอเค โห ดูภาพรวมก่อน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน เป็นไง โอ้โห ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะทำการวาดเงานะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยแรงเงานะฮะ โอเค โอ้โอ้ อันนี้คือจะเป็น ที่ผมวาดนี่คือเดี๋ยวผมจะแรงเงานะฮะ คือจะได้กั้นไว้นะว่าผมควร เขาเรียกว่ากั้นไว้ว่าควรจะแรงเงาตรงไหน คือเราไว้แรงเงาตรงไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ <coughs> เฮ้ย เริ่มมาว่ะ เฮ้ย ผมได้ทำอะไรก็เก่งไปหมดเลยจริงๆนะ เฮ้ยผมแม่ง ไม่ชอบตรงนี้ว่ะ มันดูแบบแปลกๆฮะ หน้ามันไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะ หน้ามันจะตอบๆ โอเค ม้วนเข้าอีกนิดนึง เออ โอเค ประมาณนี้ เอ้ย perfect โอ้ ดูระยะไกลก็โอเคนะครับผมนะ ได้อยู่ฮะ ต่อไปก็ วาดคอนะครับผมนะ เป็นปกเสื้อนะครับผม อันนี้คือผมวาดปกเสื้อก่อนนะผม เขาเรียก เขาเรียกว่าเสื้อนะครับผมนะ โอเค มาอย่างนี้ แล้วก็ โอเค ลงมายาวเลย โอเค ฮ่า เป็นไง เริ่มมาครับผมนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไอ้เหี้ยวาดไปชมไป คือเหี้ยเลยเนี่ย วาดไปชมตัวเองไป อ่า ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะวาดแขนเสื้อตรงไหล่ตรงนี้นะครับผมนะ ในการวัดระยะจาก นี่เลย เออ ลากไปเลยครับผม ไม่ต้องคิดมาก โอเค ต่อไปคือผมจะทำการเก็บงานผมนั่นเองนะครับผมนะ โอเค วาด ผม โอเคครับผมนะ ก็ทำการแบบลง เขาเรียกว่าลงสีดำใส่ผมไปเรียบร้อยนะ ก็ดูโอเคนะครับผมนะ เออ ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ โอเค ต่อไปก็ อันนี้คือผมยังไม่เสร็จนะ คือเดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่านะ ค่อยๆไป ค่อยๆไปก่อนนะครับผมนะ เก็บงานแบบลงเงาตรงหน้าก่อนก็แล้วกัน ค่อยๆไปครับ ถ้าทำแบบแต่ตรงผมมัน ผมจะดูภาพรวมไม่ออก ภาพปิดตาตรงนี้ต้องเป็นสีดำนะ โอ้เป็นไง เนี่ยลงเงาหน้าแล้วนะตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมนะ โอ้โห มีมีกระสาผมวาดรูปครึ่งชั่วโมง <laughs> อันนี้ขึ้นมาอัพระดับเป็นหนึ่งชั่วโมงฮะ รายละเอียดมันเยอะนะครับผมนะสำหรับตัวนี้มิคาสะแค่วาด มันเขาเรียก มิคาสะผมเอาภาพมาจากอนิเมะมันเลยแบบว่าดู รายละเอียดมันไม่เท่ากับในมังงะครับผมอันนี้คือผมเอาภาพมาจากในมังงะเลยคือผมก็พยายามแบบทำให้เหมือนต้นฉบับเลยนะ โอเคนะครับผมนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับผมยังไม่เสร็จนะอันนี้ เดี๋ยวผมต้องลงเงาตรงคออีกนะฮะแล้วก็ตรงเสื้ออีกนะครับผมโอ้โห โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วจริงๆอ่ะ โอ้โหลงเงาคอลงเงาเสื้อ เกือบ perfect ละมันขาดตรงไหนอีกบ้างวะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง โอ้โหแค่นี้ผมว่าเสร็จได้เลยเนี่ยคือแบบ สวยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาไล่เอ่อ เอ้ย เขียนลายเซ็นก่อน โอ้โห มัน เอาจริงๆมันก็เสร็จเลยนะเนี่ยแต่ว่าผมยังขาดค้างคาใจอีกนิดหนึ่งฮะ ขอเขียนลายเซ็นก่อนครับแล้วกัน เนี่ยตรงผมมันดูแบบรุงรังเกินไปเดี๋ยวผมจะเก็บให้มันละเอียดกว่านี้นะครับผมนะแล้วก็ เอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วมันจะดูมันดูเท่เดียวงี้ผมอ่ะ อ๋อข้างบนขวานะครับผมว่าบนขวายังมี ผมไปดูรูปต้นฉบับมามันยังมีแบบร่องรอยอันนี้อยู่เขาเรียกว่าเป็นสีขาวอะไอ้ขี้เอ้ยสีกูหายไปไหนหมดเนี่ยโอเคผมเติมเติมเนี่ยผมจะเป็นร่องเขาเรียกว่าอะไรร่องผมอะเออผมมันไม่ได้ทึบขนาดนั้น โอเคนะครับผมนะก็ถือว่าเสร็จไปที่เรียบร้อยจริงๆคือผมอยากจะตกแต่งอีกหน่อยนะครับผมตรงเขาเรียกว่าตรงโคนผมอะเขาเรียกว่ามันจะแบบมันจะมันเป็นเหลี่ยมมากกว่านี้อ่ะเออมันชัดกว่านี้แต่นี่คือผมมันแบบมันดูช่างมันก็แล้วกันผมขี้เกียจแล้วนะตอนนี้ก็ผ่านมาแบบหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับผมนะก็วาดรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ครับผม ดูดิ ผมลืมลบไอ้ตรงนี้ต้องลบก่อนไม่ได้นี่เป็นเส้นล่างครับผม โอเคลบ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  โอเคนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้สำหรับรูปซาราคิเค็มปาจินะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมเส้นตรงกลางก็คือมันมีอยู่แล้วตามต้นฉบับนะครับผมนะ โอ้โหไอ้เหี้ยภูมิใจว่ะจริง โอเคนะครับผมสำหรับใครที่แบบชอบนะครับผมแนวนี้ให้ผมวาดตัวละครอนิเมะที่ผมชอบนะครับผมนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้หรือว่ากดไลค์กด subscribe ผมได้นะครับผมนะโอเคก็ ภูมิใจ <laughs> ขอชื่นชมผลงานตัวเองแป๊บนึงฮะ ผมใช้เวลาไปประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับผมนะเพื่อรังสรรค์ภาพนี้ขึ้นมานะครับผมนะโอ้โห ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ <laughs> โอเคครับผมนะฮะ ไปครับผม